สวัสดีครับอ่าไม่ได้เจอนานพักรักษาตัวนะ วันนี้มีรถดีๆมานำเสนอนะครับ ไทเกอร์ D โฟร์ ดี นะครับ ตัวนี้ปีศูนย์สองครับ ปีสี่ห้าครับ รถสีเต็มนะ สีสวยนะครับ สีสวยรอบคันนะ เครื่องดีนะ เครื่องดีคันซีสวย คันซีไม่มีเว้านะฮะ ไม่มีหักไม่มีดามนะ เลขคม เลขคมเพจเปิดอยู่ครบนะครับ สติ๊กเกอร์ยังอยู่นะ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะ นี่ล้อ E-band นะ รถได้ทรง รถมีทรงนะครับ ภายในนะภายในสวยนะครับ เบาะเบิร์ไม่มีขาดนะนี่เครื่องฟิตตาติดง่ายนะครับอ่าเร่งตามตีนเลยนะอ่านะฮะเครื่องเสียงอะไรใช้ได้หมดนะครับ รถมีกล่องพ่วงนะ มีกล่องพ่วงแล้วก็คันเร่งไฟฟ้านะครับ นี่คันเร่งไฟฟ้า กล่องพ่วงปิดเปิดได้นะฮะชุดแม่แรง ชุดไอ้บล็อกถอดล้อยังอยู่ครบนะครับภายในสวยแอร์เย็นนะ เครื่องเสียงอะไรติดหมด เครื่องเสียงเป็นบลูทูธในตัวนะครับ ฝาเป็นหุ้มคาร์บอนนะครับ ฝาถังน้ำมันล้อ E-band นะ ไม่ล้นนะครับ ไม่มีเว้าคัสซีนะ ทรงดีๆนะ เครื่องดีนะคันนี้นะเครื่องข้างหน้าเงียบๆเลยนะแอบระบายแทบไม่มีเลยนะฮะ เครื่องดีนะเสียงเครื่องไม่มีเคกไม่มีอะไรนะฮะ น้ำไม่ดันนะฮะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะฮะคันนี้ นี่ รถแห้งๆนะ เอาไปใช้งานนี่ไม่ผิดหวังแน่นอน ยังไงสนใจติดต่อได้ครับ โอเคครับ ผมครับ